ทูน่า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 
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆสู่ช่อง 2nat กับ ทูนัทเกมเมอร์ เราก็ยังอยู่กับเกม Summoner War ที่เรารักอีกเช่นเคย และวันนี้เราจะเข้าสู่เนื้อหาที่เพื่อนๆหลายๆ คนน่าจะรอคอยกันอยู่ กับโหมด Arena ปกติในเกม Summoner War ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้แชร์แนวทางทีมบุกต่างๆไปแล้ว ใครที่ยังไม่ได้รับชมก็ไปรับชมย้อนหลังก็ได้นะครับ และแน่นอนสำหรับวันนี้ก็จะเป็นคลิปแชร์แนวทางของทีมรับในโหมด Arena ตามแบบฉบับของ 2nat นั่นเอง ซึ่งมันจะเป็นความรู้แนวคิดและประสบการณ์ที่ผมเคยได้พบเจอ หรือเห็นแนวทางและนำมาใช้นะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ถูกต้องหรือข้อมูลอาจจะไม่ครบถ้วนทั้งหมด แต่ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ สามารถนำไปปรับใช้กันได้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนจะไปรับชม เพื่อนๆ คนไหนยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ก็ฝากกดไลค์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เอาละเรามาเริ่มเรื่องของเรากันดีกว่า ผมขอออกตัวก่อนนะครับว่าคลิปแนวทางที่ผมทำนี้พื้นฐานมาจาก ไอ ดี ของผมเอง ซึ่งเป็น ไอ ดี สายฟรีที่ขยันเล่น เพราะฉะนั้นคุณภาพ ไอ ดี ของผมก็จะเป็นคุณภาพ ไอ ดี แบบทั่วๆไปนะครับ ไม่ได้โหดอะไร แต่จะมาแชร์เพื่อให้เพื่อนๆเล่นแล้วสามารถไปถึงจุดที่น่าพึงพอใจสำหรับ ไอ ดี ตัวเองได้ก็เท่านั้น
Okay.
ก่อนอื่นเรามาดูจุดมุ่งหมายของผู้เล่นที่เล่นโหมดนี้กันว่า เขาจะต้องการอะไรกันบ้าง โดยผมจะอ้างอิงจากความคิดของผมเองนะครับ ก็ไม่รู้จะตรงกับเพื่อนๆหรือเปล่า หนึ่งเลย เริ่มจากการตีเพื่อทำสถิติหน้าสมุด เพราะว่าโหมดนี้มันจะมีแรงค์ของดาวโชว์อยู่หน้าโปรไฟล์ของ ไอ ดี เรา ว่าเคยจบดาวอะไรมา ยิ่งถ้า ไอ ดี ไหนวันน้อยๆ แต่จบสถิติได้แรงค์สูงๆ นี่มันจะทำให้เรารู้สึกภูมิใจยิ่งนัก สอง ตีเพื่อเอาของรางวัลแต่ละสัปดาห์ รวมถึงเอาแต้มไปซื้อของในร้านค้าด้วย สาม ตีเพื่อทำอันดับให้ได้เข้าไปเล่นในศึกอารีนาข้ามเซิร์ฟ เพื่อรับของรางวัลที่มากขึ้น ทีนี้เรามาดูสัจธรรมหรือปัจจัยที่เกิดขึ้นในโหมดนี้กัน แหม มาซะแนวธรรมะเลย จะแตกฉานกันไหมเนี่ย แน่นอนว่าองค์ประกอบที่จะทำให้ผลงานในโหมดนี้นั้นดี หลักๆก็จะมีทีมบุกกับทีมรับ แต่มันจะมีองค์ประกอบเสริมบางอย่างด้วยที่ส่งผลกับอันดับของเรา แต่เดี๋ยวไว้เราค่อยมาคุยกันทีหลัง ตอนนี้เรามาเริ่มจากทีมบุกกับทีมรับกันก่อน ซึ่งทีมบุกผมก็ได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้ว เพื่อนๆสามารถไปหาดูกันได้นะครับ โดยหัวใจหลักในการใช้ทีมบุกให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือ การเลือกเข้าบ้านให้เป็นนั่นเอง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของเพื่อนๆเลยนะครับ ผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดในส่วนนี้ เพื่อนๆสามารถไปย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ เพราะคลิปนี้ผมจะเน้นทีมรับ และก็มาถึงทีมรับ ส่วนมากๆเลย ในความรู้สึกหรือความต้องการของผู้เล่นเนี่ย มักอยากจะตั้งทีมรับให้กันบ้านได้เยอะๆ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าความต้องการของแต่ละคนนั้นต้องกันบ้านได้มากขนาดไหน ซึ่งถ้า ไอ ดี ไหนมีมอนหรือคุณภาพรูนดีๆ ก็อาจจะทำได้ในตอนที่อยู่แรงค์ไม่สูงมาก เพราะอาจจะยังเจอกับกลุ่มผู้เล่นที่มี ไอ ดี คุณภาพรูนต่ำ หรือผู้เล่นที่ยังเล่นไม่ค่อยเป็นอยู่ แต่ถ้าขึ้นไปในแรงค์สูงๆแล้ว ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องยากครับ สำหรับ ไอ ดี ปกติหรือ ไอ ดี สายฟรีที่เล่นได้ไม่นานมาก จะมีสถิติกันบ้านที่สูงได้ เพราะกลุ่มผู้เล่นที่อยู่แรงค์สูงๆ ก็คือผู้เล่นที่มีประสบการณ์ คุณภาพ ไอ ดี โหดๆ และส่วนมากก็จะเล่นเป็นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะสามารถหาทีมเข้ามาตีบ้านเราได้อยู่แล้ว เนื่องจากโหมดนี้ทีมกันบ้านมันจะเป็น เอ ไอ เล่นด้วย ไม่ใช่เราเล่นเองแบบโหมด อาร์ ที เอ เพราะฉะนั้นเรื่องสถิติกันบ้านสูงๆ ในขณะที่เราอยู่แรงค์สูงๆนั้นก็คงจะเป็นเรื่องยาก ยกเว้นเพื่อนๆจะไปตั้งบ้านทีมล่อซื้อในวันแรกๆของสัปดาห์ ให้คนมาลื่นบ้านเราเยอะๆหน่อย อันนั้นก็อาจจะได้สถิติกันบ้านที่ดีขึ้น แต่มันก็เท่านั้นแหละครับ เพราะสมมุติเราตั้งทีมแบบที่หนึ่ง มีโอกาสกันบ้านได้จริง แต่จำนวนคนเข้ามาตีบ้านเราเยอะมาก เช่นมาตีกันหนึ่งร้อยคน กันบ้านได้สามสิบครั้ง นี่เราได้สถิติกันบ้านถึง
Okay.
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราสามารถตั้งทีมแบบที่สอง ที่คนเห็นแล้วไม่ค่อยอยากเข้ามาตี ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ สรุปคนที่มาตีบ้านเรามีแค่ สามสิบ คน แถมเรากันบ้านไม่ได้เลยซะด้วย สถิติการบ้านก็จะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ผลลัพธ์ที่ออกมาสมมุติว่าแพ้ชนะบวกลบ สิบ คะแนนโดยประมาณนะครับ ทีมที่หนึ่งโดนตี หนึ่งร้อย ครั้งกันได้ สามสิบ ครั้ง ก็จะได้ สามร้อย คะแนนจากการกันบ้านได้ และเสีย เจ็ดร้อย คะแนนเพราะกันบ้านไม่ได้ แต้มโดยรวมก็คือติดลบ สี่ร้อย แต่ได้สถิติกันบ้านสวยๆมาถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนทีมที่สองตั้งทีมแบบให้คนไม่อยากเข้ามาตี เลยมีคนมาตีแค่ สามสิบ ครั้ง และกันบ้านไม่ได้เลย แต้มติดลบเต็มๆครับที่ สามร้อย คะแนน แถมสถิติกันบ้านนั้นเท่ากับศูนย์ แต่เพื่อนๆจะเห็นว่าในภาพรวมแล้ว การตั้งทีมแบบที่สองนั้นกลับมีประโยชน์มากกว่าทีมที่หนึ่งซะอีก เพราะแต้มติดลบโดยรวมแค่ สามร้อย คะแนน ส่วนทีมที่หนึ่งนั้นติดลบถึง สี่ร้อย คะแนน อันนี้คิดแบบพื้นฐานทั่วไปนะครับ แต่ในความเป็นจริงมันอาจจะสามารถตั้งบ้านแบบให้คนไม่อยากเข้า แถมเข้ามาก็มีโอกาสแพ้อีก เพราะด้วยมอนหรือจากการทำรูน และความไม่แน่นอนหรือความ อาร์ เอ็น จี ของเกมนี้ ซึ่งมันเกิดขึ้นได้เสมอ และก็มาถึงสิ่งสุดท้ายที่เกริ่นไว้ตอนแรกว่ามีผลกับการทำอันดับของเรา นั่นก็คือ The Gang นั่นเอง <laughs> เพราะว่าเกมนี้มันมี community ครับ และผู้เล่นที่อยู่ rank สูงๆ ส่วนมากก็จะเป็นหน้าเดิมๆ ยึดสัมปทานกันไว้ โดยเฉพาะอันดับที่หนึ่งถึงสามสิบ หรือสามแดงนั่นเอง กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่มี ไอ ดี คุณภาพสูง อยู่กิลด์ top top ซึ่งเป็นปกติครับที่เขาจะช่วยกัน เพราะมันไม่มีกฎหรือข้อห้ามใดๆ เพราะฉะนั้นใครที่ขึ้นไปแล้วโดนแจ็คพอตแบบอยู่ดีๆโดนรุมตียับยับก็เข้าใจกันไว้ด้วยนะครับ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
แต่เท่าที่ผมพอทราบมาสำหรับผู้เล่นระดับสูงๆที่เป็นคนไทย ถ้าเขารู้ว่า ไอ ดี ไหนเป็นคนไทย เขาก็จะเลี่ยงให้ แต่ก็นะ ถ้าเราไปตีเขาก็อาจจะไม่รอดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากจะมีโอกาสขึ้นไปทำสถิติแบบง่ายๆหน่อย ก็อาจจะต้องลองหาทางเข้า community กลุ่มคนเหล่านี้ให้ได้ หยอกหยอกครับ เราก็เล่นของเราไป ผมเองก็ไม่คิดว่าผมจะจบสามแดงในอันดับที่แปดได้ กับสายฟรีตอน ไอ ดี แปดร้อย กว่าวัน ก็น่าจะดวงดีมากครับอาทิตย์นั้น เพราะหลังจากนั้นผมก็ไม่เคยจบสามแดงได้อีกเลย ทีนี้เรามาดูการตั้งทีมรับกันว่าจะมีทีมรับแบบไหนกันบ้าง หนึ่ง ทีมรับแบบวัด speed ก็จะเป็นทีมที่ใช้ lead speed มีตัววัด speed เพื่อลบ buff หรือเร่งเกจ แล้วก็ตัวทำกับตัว damage เลย สอง ทีมรับแบบยื้อให้เสียเวลา ก็จะเป็นทีมที่ใช้มอนถึกๆทนๆ heal ได้ มี passive ลด damage หรือเป็นมอนที่มี skill ปกป้องตัวเองหรือปกป้องทีม สาม ทีมรับแบบผสม จะเป็นทีมที่นิยมใช้กันในปัจจุบัน โดยใช้ lead เป็น lead speed และมีมอนที่ใช้วัด speed อยู่ในทีม หรือมอนที่สามารถแทรก turn ได้ และก็จะมีมอนที่ถึกๆป่วนๆ พร้อมทำ damage ได้อยู่ในทีมอีก สี่ ทีมรับแบบล่อซื้อหรือเฉพาะทาง อันนี้ก็แล้วแต่แนวทางและความ create ของแต่ละบุคคลเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้มอนเฉพาะทาง หรือการใส่ rune ดักในแบบต่างๆก็ได้ ต่อไปเรามาดูข้อดีและข้อเสียของทีมรับแต่ละทีมกัน เริ่มจากทีมรับแบบวัด speed ข้อดีก็คือมีโอกาสกันบ้านได้ ถ้าทีมเราได้ออกก่อน และ เอ ไอ ใช้ skill ที่ถูกต้อง ทำให้ผู้เล่นบางคนไม่กล้าเข้ามาตี เพราะว่าช่วงท้ายส่วนมากคนจะใช้ทีมวัด speed ในการตี ถ้าเจอทีมประเภทนี้ เขาก็อาจจะไม่แน่ใจว่าเขาจะได้ออกก่อนหรือไม่ ทำให้ไม่กล้าเสี่ยงมาตี ส่วนข้อเสียก็คือ ถ้าเราช้ากว่าเขาโอกาสแพ้ก็แทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ ไอ มีโอกาสใช้ skill ที่ไม่ถูกต้อง ถ้าขึ้นไป rank สูงๆ ถ้ามีใครเคยตีเราแล้ว speed เขาชนะเรา <laughs> เราก็อาจจะโดนเขาเข้ามาตีรัวๆ แพ้ทางทีมเดมอนแสงมากๆ สอง ทีมรับแบบยื้อให้เสียเวลา ข้อดีก็คือทำให้ผู้เล่นบางคนไม่อยากเข้ามาตี เพราะรู้สึกว่าต้องใช้เวลาในการตีนาน ส่วนข้อเสียก็คือ โอกาสกันบ้านได้นั้นต่ำในแรงที่สูงๆนะครับ สอง ถ้ารูนไม่ถึงก็ถูกตีแตกง่ายๆ สาม ทีมรับแบบผสม ข้อดีก็คือมีโอกาสกันบ้านได้ ทำให้ผู้เล่นบางคนไม่กล้าเสี่ยงตี เพราะว่ามันจะมีตัววัด speed หรือตัวแทรก turn อยู่ ส่วนข้อเสียนั้นก็คืออาจจะถูกตีเยอะหน่อย เพราะมันเป็นทีมที่คนนิยมใช้กันในปัจจุบัน สี่ ทีมรับแบบล่อซื้อหรือเฉพาะทาง ข้อดีก็คือมีโอกาสกันบ้านได้เยอะ สนุกเพราะจะมีคนเนี่ยมาลื่นบ้านเราเยอะเนี่ยแหละ ส่วนข้อเสียก็คือจำนวนการโดนตีบ้านน่ะเยอะแน่นอน เพราะว่ามันเป็นทีมล่อซื้อ ใช้กับแรงบนๆไม่ค่อยได้ผล เพราะว่าถ้าเขาเคยมาเข้าแล้วเขาก็จะแก้เป็นทันที เผลอๆพวกบนๆเนี่ยเขาเห็นมอนเราก็รู้แล้วว่าทีมของเราที่ใช้นั้นเป็นทีมดัก ต่อไปเราจะมาดูมอนที่ใช้กัน ซึ่งผมจะยกตัวอย่างแค่สามทีมแรกนะครับ ส่วนทีมล่อซื้อหรือทีมเฉพาะทางผมจะขอเอาออกไปก่อน เพราะส่วนตัวผมนอกจากทีมที่ใช้เดมอนแสงเป็นองค์ประกอบในทีมเฉพาะทางแล้ว ทีมอื่นๆผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกัน โดยมอนที่ผมจะเอามาก็จะเอามาจากที่ผมเห็นบ่อยๆนะครับ โดยตัวไหนที่ผมคิดว่ามันเก่ง หรือเป็นที่นิยมใช้กัน ผมจะใส่กรอบสีแดงให้นะครับ โดยผมจะไล่ไปทีละธาตุเลย เริ่มจากธาตุไฟกันก่อน ก็จะมีวาคิลี่ธาตุไฟ ตัวนี้ใช้ได้กับทุกทีมเลยนะครับ มังกรไฟ ฟีนิกซ์ไฟ คิเมราไฟ ออราเคิลไฟ นักบวชอสูรไฟ ผู้บุกเบิกไฟ พาราดินไฟ ไบสันไฟ นักเวทโทเทมไฟ บาเย็กไฟ แกลลอไฟ ลิดไฟ จอมเวทบาวนี่ไฟ โอนิมูชะไฟ และตัวตลกธาตุไฟ ต่อไปธาตุน้ำก็จะมี วาคิลี่ธาตุน้ำ ทูตสวรรค์น้ำ ราชนีทะเลทรายน้ำ ราชาแฟรี่น้ำ ดูอิดน้ำ คุกกี้โฮลี่เบอร์รี่ หรือองครักษ์มาการองน้ำ อินทราน้ำ เอซิโอน้ำ เจ้าหญิงภูตผีน้ำ และพรีสน้ำ ต่อไปธาตุลมก็จะมีทูตสวรรค์ลม นักบวชอสูรลม จักรพรรดิแห่งท้องทะเลธาตุลม บีทไรเดอร์ธาตุลม นักเวทโทเทมลม ชาโดว์แคสเตอร์ลม ลอร์ดโดเกบีลม และโจ๊กเกอร์ลม ต่อไปธาตุแสงนะครับ ก็จะมีวาเคลลี่ธาตุแสง มังกรแสง สาวน้อยเวทมนต์แสง ผู้บุกเบิกแสง นักรบแพนด้าแสง จอมมนตราฮาร์ปแสง ยูนิคอร์นแสง จักรพรรดิสายฟ้าแสง บีทไรเดอร์แสง ริวหรือสไตรเกอร์แสง ไบสันหรือสเลเยอร์แสง ลิสแสง และโอนิมูชะแสง และก็มาถึงธาตุมืดก็จะมี วาคิลลี่ธาตุมืด ทูตสวรรค์มืด อัศวินมังกรมืด สาวขุมนรกมืด ผู้บุกเบิกมืด ราชินีทะเลทรายมืด ราชาแฟลลี่มืด ยูนิคอร์นมืด โอนิมูชะมืด จอมขมังเวทมืด นักเวทโทเทมมืด คุกกี้โฮลี่เบอร์รี่ หรือมาการองมืด อินทรามืด ฮอลัสมืด แล้วก็หน้าผมเนี่ยจะมืด ฮะ
กินไม่ต้องไปมอง โอเคไปเอาไปก่อน
ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าผมตกหล่นตัวไหนไปเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์บอกเพิ่มเติมกันได้นะครับ บางตัวที่ไม่ได้หยิบยกมาไม่ใช่ว่ามันไม่เก่ง หรือมันใช้งานไม่ได้ มันอาจจะแค่ผมไม่ค่อยได้เห็น หรือตอนที่ทำคลิปผมยังนึกไม่ออกก็ได้ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างทีมที่คนเขานิยมเอาไปตั้งกันบ้านกันเลย โดยผมจะอ้างอิงจากพวกแรงค์สูงๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ พอได้แนวทางกันไหม แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีมอนไม่เหมือนตัวอย่างที่หยิบยกมา ก็อาจจะหามอนที่มีลักษณะ skill คล้ายๆกันมาแทนกันได้นะครับ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่แต่ละ ไอ ดี นะครับ ผมก็ไม่สามารถบอกได้ทั้งหมดจริงๆ แต่ก็ไหนๆก็ไหนๆแหละ เอาเป็นว่าผมแถมตัวอย่างทีมกันบ้านแบบล่อซื้อหรือเฉพาะทางของผมให้ดูอีกสักหนึ่งทีม เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่มีเดมอนแสงจะลองเอาไปตั้งเล่นๆก็ได้ หน้าตาทีมก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้จะเป็นทีมล่อซื้อ เพราะว่าถ้าคนที่เล่นพอจะเป็นแล้ว แต่ยังไม่ได้ช่ำชองมาก เห็นทีมกันบ้านที่เป็นเดมอนแสงกับดีเคลม ก็จะร้อนวิชาเอาแม่มดน้ำใส่ลูนเนเมวิลมา เพื่อให้ดีเคลมตี แล้วแม่มดน้ำก็จะได้มาเร่ง turn buff ดาบให้กับทีมตัวเองได้ศาสตร์ก่อนเพื่อจะเก็บแต้มสบายๆ แต่จริงๆแล้ว ดีเคลมของเรานั้น ไม่มี damage เลย ทำให้เมื่อมันตีฝั่งตรงข้ามแล้ว damage จะไม่ถึงที่จะทำให้ rune Nemesis ทำงาน เพราะฉะนั้น turn ต่อไปก็จะเป็น turn ของตัวเร่งเกจ buff ดาบของฝั่งเรานั่นเอง ทีนี้ก็ลุ้นแค่ให้ เอ ไอ มันใช้ skill ให้ถูกก็พอ อันนี้ก็สามารถเป็นตัวอย่างทีมล่อซื้อให้คนมาลื่นขำๆได้บ้าง ซึ่งจริงๆมันจะมีการตั้งบ้านล่อซื้อแบบอื่นอีก รวมไปถึงการใส่ rune ดักต่างๆ เช่น ถ้าเราจะตั้งบ้านดักทีมบุกอย่างทีม demon แสง เราก็ทำให้มอนฝั่งเราที่ตัวดูบางๆ แต่ใส่ rune ดักเลือดเยอะๆ defense เยอะๆ หรือ artifact กันธาตุลมเยอะๆ หรือในทีมที่มีตัวถึกๆ ก็ใส่ rune เกราะเพิ่มไปอีก เพื่อที่จะให้ damage ของ ดี เค ลมที่มาตีเรานั้นไม่ถึง ห้าพัน เท่านี้ก็มีโอกาสกันบ้านจากทีม demon แสงได้แล้ว ซึ่งรายละเอียดพวกนี้มันจะมีอีกเยอะมากมาย พลิกแพลงได้หลากหลาย รวมถึงเกมนี้มันมี monster เยอะมาก และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา พวกเราก็ต้องคอยตามให้ทันกันด้วยนั่นเอง คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้บ้าง เผื่อเป็นแนวทางเอาไปปรับใช้กันดู ผมก็อยากให้เพื่อนๆที่ได้เข้ามารับชมคลิปของผมแล้ว ได้อะไรกลับไปใช้งานได้จริง มันคงจะดีมากๆเลย ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง 2nat เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สำหรับวันนี้ มาทีหลัง พ่อลาไปก่อน แหม่ จบด้วยมุกห้าบาทสิบบาท สวัสดีครับ